สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนเลยนะคะ นี่ ยามค่ำค่ะยามค่ำเอ้าเดี๋ยว
นี่
หาแสงอะค่ะนึกว่าเบาพี่ดำบ่
คือไปยืนอยู่ผมมันจะเห็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเออ
นี่ลูกค้า
นี่ค่ะ นี่
โคกแรกอันยังก่อน ตำ
ตำทะเลรวม กับตำตีนไก่ นี่ค่ะตำทะเลรวมกับตำตีนไก่นะคะ กับข้าวปุ้นสองชุด เออไข่ไข่ข้าวอ่ะไข่ข้าวหรือไข่ลูกสามสิบบาท นี่ค่ะ ออเดอร์ข้าวมาตอนเย็นนะคะ กำลังสิเก็บร้านค่ะกำลังสิเก็บร้านเขาเจ้าก็ ทักเฟซมานะคะ บ่เห็นเจ้าบ่เฮ้ย มันมืดเฮ้ยต้น
โอ้ห่วงป้าผมว่า
บ่ มืดคือเก่า
ชายงอน ป้าเนี่ยค่ะ
หืมถ่ายงอนป่าบ่
บอกป้ายับยับออกทุกออกก็
สุกออกพร้อมมา
ทุกป้าออกไปไว้ยับออกวันนี้นี่
บ่เห็นอันนี้นะคะ นี่ ว้าวว้าวว้าว น้ำลายแตก ตำทะเลรวม
ปลาแดกกับเบิด
ปลาแดกกระมดค่ะนี่
ทำดีหลายมือ จะได้ขูดเอา
ปลาแดกมดนะคะ เจ้าของปลาแดกอันเจ้าของปลาแดกแซ่บกัน <laughs> ไปป้าแล้ว เจ้าของปลาแดกแซ่บ ปลาแดกแซ่บปลาร้านัว อืมนะคะ
เอาน้ำยัน
มีแตะตอนมาหานะมันมีแตะตอน
ปลาแดกนะ
หึ
บ่จักแม่เราไปซื้อตลาดลาวครับ
หอมหอมเนาะ หอมอีหลี
หมดแล้วดูว่าปลาแดกยายหนก
บ่จ้ะ
ปลาแดกยายนกคือไผยายนกคือไผ
บ่จ้ะ บ่ได้เอาเด้
ยายนกยายนกไผ
ผู้เด้ยำนกอันเด้
ยายหนกตำบักหุ่งเด้โตลุงน่ะ
แม่นยำนกโตลุงหั่นนะ
ปลาแดกเราแซ่บคือหยังนี่
โอ้
บ่
เออ
จ้าเราบ่อันนี้ของเราจะเทื่อ มีแต่เด็กแม่แอน
โลจักบาทเราเห็นไหนแล้วนะ
เนาะ
อันนี้โลจักบาทค่ะ
อันนี้สามสิบบาท
อืมค่ะ ตำตีนไก่นะคะตำตีนไก่ แสงหน่อยเนาะเนี่ยว้าว
เบิ่งซุ่ม
ว้าว ลูกค้า เอฟ ซี สิน้ำลายเฮียเลยเนี่ย บ่ว่าแต่ เอฟ ซี แหละสาวเจนก็น้ำลายเฮียแล้ว
วับ
ไปอืม จั่วจั่ว มายังอ่ะ โอ้ขลน อืม น้ำลายแตกน้ำลายแตกนะคะ อ่ะซูมมาใกล้ๆ น้ำลายย้อยน้ำลายย้อย จักบาทเนี่ย ตรงตีไก่นะจ๊ะ
ตำตีนไก่ห้าสิบ
ห้าสิบบาทจ้ะอ๋อ แซ่บเวอร์
แซ่บคือเก่า
แซ่บคือเก่า
ตำได้แต่กันนั่นนั่น
ยังมีอีกอันนี้ครกนึงนะคะตำทะเลรวมนะคะ อันนี้ตำตีนไก่ก่อนนะคะ เรียกกันอ่ะ หึ
หืม
บอกนวัดคิดก่อนก่อน
ยุดเน็ตหยัง
เขาได้ยินเขาจะว่ายุด หูไปดิ
หูหาเรื่อง
หูหาเรื่อง นี่ว้าย นี่ค่ะ โอ้สายแว้นสายแว้น
โอ้ว่าไงวัยรุ่น จะมาคือกี่เหล่าเนี่ย โจมจะมาคือกี่เหล่าเนี่ยเห็นไหม
ว้าว เดี๋ยวพาเบิงตำทะเลรวมนะคะ พาเบิงตำทะเลรวม
อ้าว โอ้ย
มันยังเนี่ยนะนะ มือใหม่สั่นวะ มือใหม่อ่อน
ขอบคุณชุดหนึ่งครับ
ไปเลยจ้าบีบเองเลย
ว้ายก็บอกวิ่งไปน้องแน่
ไอ้บ้านว่าง น้องโอ้ย
พูดมาไว้เถอะโจ โอ้ยมากระเทินสองหน่วยนี่คือบอกกินเหินเบิดรอด
เอาละอัน อันรับแพง
ว้าว นี่พาเบิงจอบพาเบิงตำทะเลรวมนะคะ
อืมมาเบิ่งใกล้ๆ
แล้วว่าอย่างไรเฮ็ดพอดีแล้วเราบ่โจ๊ก
จนเที่ยแล้วแหละ
แล้วล่ะ
อืม
สองได้สะ
อืม
นอนใส่
น้ำพี่
สองได้สะ
เบอร์มา
เอา
กินไปแดกมันจะแซ่บเลย
คักนี่เดี๋ยว
บ่มีคนเอาอ้วน
เอาเขาเอามานำ
ก็บอกอยู่แต่ยายเราบ่อยากให้มา
โอ้ยเขาเอามานำสันมาทิ้งนี่
บอกอยู่ว่าลุงที่คือทอดอยู่
พอดีป่ะครับ
นี่ค่ะ
ขายดีครับว่าเบิร์ดแหละ
ขายดีจะใช้ขายกระปุ่นนี่
อ๋อเบิร์ดแล้วบ่ได้กินซ้ำบัด
เด้ อีกทางหนึ่ง สองทางเหรอ
เบิ่งกระเดียดพี่น้อง
กินขี้มูลมันอะไร
อืม แซ่บเด้อโจ
มันอันบ้านเขาเอาหายใจโลดไอ้ทีเลย
อืม
ฮะ
อันอามเมื่อ
ตามกินเองบ่
เขาใส่
บ่เขาเจ้าสั่ง ตำตำกินเองก็ให้พี่ตำให้แหละ
อืมเดี๋ยวกินปูนเดี๋ยวกินตำบักหุ่ง
เออให้พี่บีบให้
มื้อนี้กินตำซั่วแล้ว บ่ได้ซื้อสมพักมาไว้ตำซั่วเนาะ
อืมเอาบกวนมานำเฮ้ย
เรื่องนี้บอก
สมพัก
เบิ่งเนี่ยนี่
โอ้สมหมูกับเบิด
เมดโคยาง อืม หมดขยางหมดขยาง
หมดคักหมดแน่เนาะ
อืม อืม นะคะ จวดจาดจวดจาด เดี๋ยวดองใส่ข่อยเด้อ นี่กุ้งสดกุ้งสด
หกสิบบาทนะครับ
ทะเลรวมว้าว
ปลาหมึก
อืม มีปลาหมึก มีกุ้ง มีอันนี้ป่ะ ปูป่ะ
ปูม้าอีกหนึ่งตัว
อืม
ตัวไหนดีตัวนี้ดีกว่า
ตัวไหนก็ได้
ปูม้าตัวเมียครับเนี่ยแน่นๆเลย
นี่ เนื้อแน่นๆนะคะ อืม ใครปูแล้วใครมา
ที่โทรศัพท์มึงเด้
อืม
อืม ค่ะ
ขาวมากเลยครับทุกคนเนื้อสดมาก
เนี่ย ถ่ายอยู่นี่ดิโทรศัพท์คุณเนี่ย อืม เอาคือมาออก ออกซะ ออกยังอ่ะ มันคืออย่างมันคือมาออก อืม คือสีหวานนะตัว คือสีหวานนะโอ้
หวานนั่นแหละเนื้อมัน สด
อืมค่ะ นี่ค่ะโอ้ยปูหนึ่งตัว
เบิ่งคนครับเบิ่งคนมันนี่ นี่
อืม อืม ว้าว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 
ไม่เน้นไม่ไม่เน้นมะละกอนะหกสิบบาทนะครับทุกคนคิดว่าแพงไหมครับคอมเมนต์มาเลยใครว่าแพง แต่บางพี่บอกว่าแพงครับ
แม่นค่ะ ปูปลาหมึก แล้วก็กุ้งนะ
อืม
แซ่บโอ้ยน้ำลายเฮีย
อร่อยอีกแล้วครับ
จวดจวดจวด นี่ค่ะ ยังไข่ ไข่ลูก
อืม
อืม นี่ค่ะ ครบมาหรอของเรานะ ฮะ
ครบครับ
ครบแล้วมั้ง
ของผู้ใด
ของ พี่เปิ้ล เปิ้ลยาทินนะนะปู
มื้อนี้ได้เกือบสิบโคกแล้วได้จก
บอก
บอกเพิ่นมาขาย
เฮ้ย มันสิมาอยู่บ่ล่ะมื้ออื่น
บอกให้เพิ่นมามื้อนี้แหละจังได้ขายสองมื้อสามสิบ สามสิบเอ็ดจังเมื่อก็ได้
อืม สิมาอยู่บ่ล่ะ นี่ค่ะสนี่ค่ะ
โทรไปก็มาแล้วแหละ
เสร็จแล้วเสร็จแล
โทรไปนี่ว่าขอ้งเบิดนี่มาโลดแล้วนี่
ว สำหรับคลิปนี้
เดี๋ยวขอตัวนะครับขอตัวไปส่งของก่อนนะครับทุกคน
สาวเจนก็ ขอตัวไปส่งของก่อนนะคะ จะไปกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากติดตามช่องบ่าวพี่ธาตุพนมด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวพี่ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้บ่าวพี่กับสาวเจนขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายจ้า